สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่ากันอีกครับ หมากอีโกยสุกแล้วครับ แต่สุกแล้วก็ยังคันอยู่นะครับ พอเรากินเข้าไปแล้วจะคันคอ แล้วก็ยังเปรี้ยว บางท้องที่ก็เรียกต้นเถาคัน ตามลำต้นตามเถาก็จะมีขน สั้นๆแดงๆ บางท้องที่ก็เลยเรียกต้นเถาคันแดง บางคนเขาก็เรียกองุ่นป่า เพราะรูปร่างลักษณะตอนสุกแล้ว มันจะคล้ายๆองุ่น แต่รสชาตินี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ เปรี้ยวแล้วก็คันลิ้นคันคอ แต่ก็มีบางคนเขาเคยบอกว่า เอายอดอ่อนๆ เอาเครือมันเนี่ย เอาไปลอกเปลือกออกจิ้มพริกกับเกลือกินได้ มันก็เริ่มมีสุกบ้างยังไม่สุกบ้างก็มีร่องรอยของสัตว์มากิน น่าจะเป็นพวกสัตว์ปีก เป็นนกหรือว่าค้างคาวนี่แหละ ใบของเขาก็จะ เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับมีสาม แฉก เห็นมีบางคนเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ใบเนี่ยเอาไปตำพอกฝีได้ครับ ตำผสมกับ ข้าวสุกแล้วก็เกลือ มันจะช่วยดูดฝี อันนี้ก็ยังไม่เคยลองนะครับแต่เขาเล่าให้ฟัง ตรงนี้เป็นป่าพื้นล่างครับประกอบไปด้วยต้นฝางต้นไม้ รกรุงรัง ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ